ขึ้นชื่อว่าสามีภรรยากัน มันก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหมทุกคน แต่ว่าคู่ของอายก็คือ พี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยอายไปจูดขยะมาแป๊บเดียว ยุงกัดนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้นะคะ นั่งเทิงโซฟา อายจะมาตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคนจ๋า อายจะมาตอบคอมเมนต์เนาะ แรกๆ อายว่าอายจะไปแกงปลากิน แต่อายบ่ค่อยอยากอะนะ อายก็เลยคิดว่าโอเค มาคุยกับพี่น้องแล้วกันเนาะ มาตอบคอมเมนต์ ให้แบบว่าพูดตอบคอมเมนต์ว่าแนวใดแนวใดเนาะค่ะเนาะ อายจะเอาคอมเมนต์ตัวที่คลิปอันที่มันมีคอมเมนต์หลายที่สุดเนาะ นั่นก็คือคลิปที่แบบว่าอายบอกว่าตกใจที่พ่อใหญ่เพิ่นสิส่งเสื้อผ้ามาให้อายหั้นนะ แต่อายจะมาพูดคลิปตัวนี้เนาะ คือบ่ได้มีหยังเลยจ้ะ แค่อายจะมาตอบเฉยๆ นะคะ เพราะว่าด้วยความที่อายบอกว่าต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างคิดบ่คือกัน แต่ว่าในความคิดของอายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นกิริยา ไม่ว่าจะเป็นมารยาทหรือหยังแบบนี้ มันส่อถึงว่าคนคนนั้นเป็นแนวใดนะคะทุกคน เหมือนที่อายบอกว่า ที่ผ่านมาที่เพิ่นบอกว่ารำคาญว่ะ ขอบล็อกแบบนี้นะ โดยตัวของอาย ถ้าสมมุติว่าอายรำคาญไผแบบนี้ อายกะบล็อกไปเลย หรือว่าอาจจะไม่เม้นหรือว่าไม่อะไร ถ้ามาสมมุติว่าคนคนนั้นเขาบ่ได้สร้างความสุขให้เฮา แล้วเขายังสร้างความรำคาญให้เรา เราก็คือเราบล็อกไปเลย ไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดว่าบล็อกนะ หรือบางคนก็ทำนองแบบว่า แต่ก่อนหน้าเก่าชอบ แต่พอหน้าใหม่ไม่ชอบ เลิกติดตาม แต่ยังเข้ามาดูอยู่ แบบนี้ ก็คืออายก็เข้าใจนะทุกคน ทุกคนมันมีสิทธิ์หมดแหละเนาะ มันมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ แต่ว่าอายคืออายบอกแล้วว่าทุกอย่างมันก็บ่งบอกว่าเราเป็นยังไงนะคะ ว่าเฮาโอเคบ่ เฮาแนวใดแบบนี้แหละ ทุกคนจะโอเค มื้อนี้อายจะมาตอบคอมเมนต์นะคะ สำหรับคนที่เม้นทั้งดีและไม่ดี เพราะไง พูดง่ายๆ ก็คือเรามาพูดคุยกันนะคะ ชอบที่น้องอายเป็นตัวของน้องอายและมีเหตุผล เช่น ตอบคอมเมนต์เรื่องทำไมไม่นั่งโซฟาและต่อเล็บยาวสั้นๆ สุภาพจบปิ๊ง ส่วนที่ใครไม่ชอบดูคลิปแบบไหนอย่างไร เหมือนที่น้องอายปักหมุดไว้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนดูไปเถอะค่ะ ไม่ต้องไปขอโทษขอโพย เขาหากเขาไม่ชอบคลิปเรา เพราะนั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วขาสวยๆ มั่นๆ อ่อนนอกแข็งใน เข้าใจความต่างและที่สำคัญเข้าใจตัวเองก็พอ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ นะคะ แล้วก็น้องวิวเนาะ กับข้าวฝีมือแม่อร่อยที่สุด รสมือแม่คือที่หนึ่งจริงๆ กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า น่ากินหิวข้าวเลยค่ะพี่อาย ขอบคุณน้องวิว น้องวิวนี่เป็นกำลังใจให้อายตั้งแต่อยู่ เกาหลีนะคะ แล้วเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจอายมาตลอดนะคะ ให้กำลังใจมาตลอด เท่าๆกับน้องอ้นแล้วก็พี่วันนะคะ แล้วก็ พี่ดาแล้วก็หลายคนที่เพิ่นจะให้กำลังใจอายมาตลอดเลย แต่ว่าน้องวิวนี่คือไม่มีคลิปใดที่เพิ่นจะไม่มานะคะแล้วก็คนหนึ่งคือน้องแสนดี คนหนึ่งคือจะให้กำลังใจอายมาตลอดเลยนะคะ เป็น พี่น้องที่ติดตามอายตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ชอบอาหารอีสานชอบดูน้องอายทานข้าวใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันนะ น้องอายโชคดีที่มี FC มีรายได้ แม้จะไม่มีป้าอยู่ได้สบายอายขอบคุณมากเลยนะคะ ใช่ค่ะอยู่เฮือนเฮาเนาะแนวกินนะมันหลายเหมือนบางคนบอกกับอายว่า แต่ก่อนลงทุนในการเฮ็ดคลิป แต่ว่ามาพักหลังๆ ก็บ่ค่อยสิซื้อหยังมาทำคลิปแบบนี้นะพักเหี่ยวๆก็ยังมาโชว์อย่างเงี้ยก็คือ เลื่อนผ่านได้นะคะทุกคนเลื่อนผ่านได้ ทำไมไม่ลงทุน ก็คือแต่ก่อน ไอซื้อมาคือกุ้งพวกปลาหมึกพวกอย่างพวกอาหารทะเลอย่างเงี้ยไอซื้อมาทำคลิปใช่ไหมแต่มาอยู่บ้านไอมีอาหารที่พ่อแม่เพิ่นมาให้เอามาให้อายนะคะทุกคนไอจะทิ้งเหรอถ้าสมมติว่าไอกินอาหารพ่อแม่แล้วไอจะไปทำพวกกุ้งสดพวกตำปลาแซลมอนพวก อะไรที่เราอยากทำคลิปอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าเราอิ่มเรามีท้องแค่นี้ทุกคนมันไม่สามารถใส่อะไรได้เยอะๆได้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ อาหารไม่น่าอร่อยนะคะไม่ลงทุน ไม่ลงทุนตรงไหนลงทุนนะคะลงทุนน้อยลงทุนมากแต่โดยส่วนมากแล้วคนที่กินเพราะชอบนะคะคือไอมักกินแกงหน่อไม้นี่ถ้าพี่น้องจ้างให้ไอกินไอก็บ่กินถ้าไอบ่มักคือไอกินเลือดแปลงไปนี่คือลาบเท้าแบบนี้เอา คือหมอน้อยมาน้อยเนี่ยไอกินได้แต่ไอไม่ชอบนะคะทุกคนกินได้แต่ไม่ชอบแล้วทีนี้ทุกคนอยากบอกไอว่า ว่าไอไม่ลงทุน กินเหมือนไม่ลงทุนไม่เหมือนแต่ก่อนทุกคนจ๋าเราอยู่ต่างสถานที่นะคะเราอยู่ต่างสถานที่ต่างเวลานะอยู่บ้านเฮาเฮาก็กินอาหารบ้านเฮาเฮาไปอยู่ต่างประเทศหรือกรุงเทพอย่างเงี้ยเฮาก็ซื้อพวกกุ้งพวกปลาแซลมอนพวกเนี้ยมาทำคลิปแต่อันนี้พ่อแม่ไอแบ่งอาหารให้ไอทุกวันแล้วไอกินปุ๊บแล้วทีนี้น่ะคลิปต่อไปไอก็อิ่มแล้วนะคะทุกคนไอบ่สามารถกินได้ตลอดเพราะว่าท้องไอก็บ่ได้ใหญ่เคยบอกนั่นแหละค่ะถ้าสมมติว่าคลิปนั้น เฮ็ดให้พี่น้องบ่มีความสุขไอก็ขอโทษหลายๆเด้อไอก็ขอโทษจักไอสิว่าจังไดแหละส่วนผักที่เหี่ยว ก็ยังเอามาโชว์ไอเสียดายนะคะไอบอกตรงๆว่าไอเสียดายถามว่าทิ่มได้บ่ซื้อได้บ่ผักมันบ่ได้แพงบ้านเฮามันบ่ได้คือต่างประเทศผักก็แค่10 บาท5 บาท20 บาท เต็มถุงนะคะแต่ว่าไอเสียดายบ่ได้อีหยังเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ขอโทษเนาะถ้าเฮ็ดให้แบบว่าบ่เจริญหูเจริญตาคือแต่ก่อนนะคะเพียงแค่ว่าบางครั้งเราอยู่ต่างสถานที่ต่างเวลานะคะการปรับ จูนก็อาจจะแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ น่ากินมากเลยแม่น้องไอชอบทำกับข้าวมาให้น้องไอกินพ่อแม่รักและห่วงลูกอยากให้ลูกได้กินของอร่อยและแม่ก็ทำอาหารอีสานแซ่บ ความสุขตรงอยู่กับครอบครัวเรานี่แหละ เห็นแล้วแซ่บตามเลย อายขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ใช่ค่ะ พ่อแม่ของอาย เวลาเพิ่นเห็นอายเฮ็ดคลิปแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นก็ติดตามอาย เพิ่นก็มีความสุขที่เห็นอายกินอย่างเอร็ดอร่อยนะคะ ความสุขของพ่อแม่นะคะ ทุกคนจ๋า เห็นลูกกินแนวที่เจ้าของมัก ก็โอเคอะ และอีกอย่างหนึ่ง อายเป็นคนหนึ่งที่กินของง่าย กินง่ายอยู่ง่ายนะคะทุกคน พ่อแม่แบ่งหยังมาให้ อายก็กินได้หมดนะคะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่า คนที่เห็นว่า แต่ก่อนเฮ็ดกับข้าวน่ากินมาก แต่เดี๋ยวนี้คือซุปหน่อไม้ก็เอามาเฮ็ดคลิป ปลาจ่อมก็มาเฮ็ดคลิป มันเป็นการไม่ลงทุน คนที่มาเม้นต์น่ะ เข้าใจว่าสิ่งที่อายกินนะมันมีค่ามากกว่าอายไปซื้อกุ้งตัวละ 1,000 กุ้งตัวละ 2,000 ด้วยซ้ำไปนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันเป็นกับข้าวที่พ่อแม่อายทำมาให้นะคะ นี่น้องแสนดี พี่อายกินแซ่บๆ จ้า ป๊าแกคงแค่งอน ไม่ต้องคิดมากนะคะ สู้ๆ น้องคนนี้เพิ่นก็ให้กำลังใจอายตั้งแต่อายอยู่เกาหลี บ่เคยถิ่มกัน พี่อายขอบคุณมากนะ รักๆ นะคะ ดูแลสุขภาพด้วย อันนี้ก็เป็นน้องอ้น เห็นพี่อายกินแล้วน้ำลายแตกแซ่บๆ วันนี้ ก็คือน้องอ้นนี่ก็คือเป็นคนหนึ่งที่ติดตามอายตั้งแต่หาเฮ็ดเกาหลีคือกัน บ่ถิ่มบ่ปะอายคือกันเนาะ แล้วก็หลายๆ คนนะคะ ที่อายไม่ได้เอ่ยชื่อออกไปนะคะทุกคนจ๋า แต่ว่าถ้าแบบว่าคนแบบเม้นทุกคลิปอย่างเงี้ย อายก็จะจำได้นะ กินน่าอร่อยจัง มาเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บนำอาย เป็นกำลังใจนะจ้าน้องอาย อายขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ฝีมือทำกับข้าวจากคุณแม่ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรให้กินก็อร่อยอยู่เสมอ น้องอายโชคดีมากๆ เลยนะ แม่พี่จากไปตอนที่พี่อายุ 11 ปี แต่รสชาติอาหารที่ท่านเคยทำให้ก็ยังอยู่ในความทรงจำเสมอ ใช่ค่ะทุกคนจ๋า คือถึงอายนี่ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก จั่งใดกลับมา มากินกับข้าวฝีมือแม่ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะทุกคน เฮาไปกินข้าวอยู่ไสก็อย่า รสชาติของฝีมือแม่นี่จะอร่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นภัตตาคาร อาหารระดับมิชลินอิหยังก็อย่า แต่ไม่เท่ากับกับข้าวฝีมือแม่เรา เหมือนที่เวลาคนอีสานเขาไปกินอาหารอร่อยๆ แล้วทีเนี้ย เขาอยากห่อน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือห่อส้มตำไปกินตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศนี่ เพราะว่าอะไร เขาชินกับรสชาตินั้นๆ นะคะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ นี่ อย่าไปง้อมากมาย แค่ชะงัก สำหรับอันนี้เนาะ อย่าไปง้อมากมาย แค่ชะงักไม่คุยกันทุกวันมันผิดปกติของความรักแล้ว มีที่ไหนคนรักกันจะไม่อยากเห็นหน้ากัน คืออายจะรู้ดีที่สุด มันอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวไปตามกาลเวลา เพราะคนอายุขนาดนี้แล้วคงมีเหตุผลส่วนตัวที่บอกไม่ได้ หรืออีกข้อที่พบมากที่สุด เขามีเพื่อนคนใหม่ที่เร้าใจกว่าในทุกๆ ด้านอย่างที่เขาฝันไว้ แต่กรณีของอายก็ไม่ใช่ความรัก แต่แรกมันคือความสงสารหรือเอ็นดู และต่างสมผลประโยชน์กันและกัน และแกก็ไม่มีใครด้วย แต่ตอนนี้คงจะหมดกรรมต่อกัน แต่รอชมบอกให้หายไปจากชีวิตของเขาพิสูจน์ความจริงของคนปากหนักหนักคนอีโก้สูงหายไปแล้ว หายไปเลยไม่ต้องคุย แกถามทักมาบอกไม่สบายพอแล้ว จะได้พิสูจน์ความจริงเลิกไม่เลิกขึ้นอยู่กับอายมีทะเบียนสมรสประโยชน์มีไหมเขาตายต้องรับเงินบำนาญต่อใช่ไหมเงินทองเขาทำพินัยกรรมไว้หรือเปล่า จัดการให้ชัดเจนในฐานะเมียไม่อยากให้อายคิดมากไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจและอาชีพที่มั่นคง รักไม่ได้ก็คบหาเป็นพ่อบุญธรรมไปเลยค่ะ แนะเขาหาเมียใหม่ไปเลย อันนี้ก็ไอก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะ เพียงแต่แค่บางครั้งไอแต่ก่อนไอบ่ได้ออกมาเว้านะคะ แต่ที่ไอบอกมาเว้าก็คือบางครั้งมันก็เต็มที่นะคะ เพราะว่าไอก็อยากให้ทุกคนรู้บางมุมของพ่อใหญ่ว่าทำไมเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันจะมีจักคู่ที่คือคู่ของพวกอายที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วคนเฮาถ้าเป็นขึ้นชื่อว่าสามีภรรยากัน มันก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหมทุกคน แต่ว่าคู่ของอายก็คือ อาจจะเป็นเพราะเราแล้วก็เป็นเพราะอายพร้อม เพราะว่าตัวของอายก็เป็นคนที่มีส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะสิโทษแต่พ่อใหญ่ฝ่ายเดียวก็บ่ได้อายคิดว่าเราก็คงอยากให้อิสระกับอาย แล้วอายก็อยากให้อิสระกับแกอย่างประมาณนี้นะ แต่เหตุผลที่เพิ่นยังบ่ให้ไป ก็คือตอนนี้เพิ่นก็อยากเฮ็ดเรือให้มันแล้ว แล้วเพิ่นอยากขายนะคะ เหตุผลณปัจจุบันนะคะทุกคนจ้ะอายขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อฮอดได้แล้วค่ะพี่ว่านะปาอยากให้น้องไอกลับตอนนี้เดี๋ยวนี้มากๆเลย แต่ไม่กล้าพูดตรงๆไอเคยถามแล้วไอถามเพิ่นตลอดว่าอยากให้ฉันไปไหมส่งเอกสารมานะ ฉันพร้อมที่จะไปยื่นวีซ่าเพิ่นก็บอกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันอยากทำนั่นทำนี่ให้มันเสร็จก่อน ถ้าเธอมา ฉันก็ไม่มีเวลาที่จะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำนะคะ ทุกคนไอก็ตลอดเหมือนกันแต่เราก็ยังบ่พร้อมนะคะเนาะสู้ๆเด้อน้องลาเวลาพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนแม่นค่ะไอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อไม่ต้องแคร์นะน้องอายไม่เอาก็ไม่ต้องเอาป้าเหมือนคนอารมณ์แปรปรวนอยู่ด้วยกันไม่มีความสุขป้านิสัยไม่ดีเลย ตอนนั้นก็ถอยรถเกือบชนน้องอาย พี่ดูพี่จำได้เวลาป้าจมทะเลมีแต่น้องอายช่วยดึงแกมาป้าไม่สำนึกเลย พี่กำลังใจให้นะน้องอายไอก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ส่วน คือเหมือนว่าแหละป้าแกก็อาจจะอายุเยอะฮอร์โมนอาจจะเปลี่ยนบ้างอะไรประมาณนี้เนาะน้องอายสวยน่ารักอายขอบคุณหลายๆเด้อแซ่บอีกแล้วน้องอายมาเด้อมากินน้ำอายสวัสดีจ้า มีความสุขจ้าน้องอายบางอย่างไม่ต้องคิดมากถามตรงๆเลยค่ะ จะได้ปล่อยวางได้ไม่ต้องเก็บมาคิดให้มันทอนความสุขนะคะอายขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะคุณอายแซ่บๆค่ะแซ่บๆจ้าน่าอร่อยจังเลยลูกอายมาเด้อมาแซ่บกับอายเด้อแซ่บๆจ้าโอ้ยน้องอายกินยังไงเป็นแต่หิวตามมาได้ บางที ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็แค่ตาดูหูฟังก็พอชีวิตของเขาไม่มีที่ระบายก็แค่ใช้หูฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปก็จบยังจะเอามาเก็บมาคิดแล้วเม้นแย่ๆใส่เขาตัวเจ้าของช่องเขายังไม่ทุกข์ร้อนเลยชีวิตคู่มันคือเรื่องของคนสองคนคนที่สามที่สี่อย่าเพิ่งเสือกเลยเขาพร้อมเขาก็บอกเองแหละดูไปฟังไปแค่นี้จบคิดดีกับคนอื่นไม่ได้ก็หัดคิดดีกับตัวเองบ้างนะ อันนี้แม่นี่ยิ้มมากะ อายก็ยิ้มนะคะเพราะว่าเพิ่นกะ คือเนาะคนแต่ละคนความคิดก็ต่างกันเพิ่นก็คงสิคิดว่า บ่ต้องไปคิดแทนอายอย่างประมาณนี้นะก็คิดบวกกับคนอื่นบ่ได้ก็คิดบวกกับเจ้าของแน่อย่างประมาณนี้นะ ช่างเม้นแรงจังเลยค่ะความจริงอยู่ที่น้องอายกับป๊าน้องอายแค่อยากระบายแค่นั้นเองไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนผัวงอนเมียคนละ เราคนดูก็แค่เอาใจช่วยแม่นค่ะอายขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า บางครั้งเคยบอกแหละอายก็บ่รู้สิไปคุยไประบายกับไผอย่างประมาณนี้นะจักสิคุยจังกับไผพออายได้เว้า ออกไปแบบนี้อายก็ได้กำลังใจแบบนี้อายก็สู้ต่อนะคะทุกคนคือบางคนแบบว่า ถ้าบ่เป็นอายแบบนี้ก็คง ก็ถ้าเป็นอายณปัจจุบันก็คงมาเว้ามาหยังแบบนี้คือกันนะคะทุกคนแต่ว่า เฮาบ่สามารถคิดแทนคนคนนั้นได้เฮาบ่สามารถเฮ็ดแทนคนคนนั้นได้นะคะเหมือนหลายๆคนบอกอายว่าทำไมไม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ รออะไร คำเดียวเลยอายเป็นห่วงพ่อใหญ่นะคะอายเป็นห่วงอายก็ยังฮัก ยังผูกพันกับลาวนะคะ เป็นอย่างอายไม่มันก็ไม่ถือว่าทนอายก็มีความสุขดีนะคะทุกคนอายก็มีความสุขดีในตรงนี้แล้วก็คนที่พูดว่า คนที่ว่าสุดท้ายก็พูดวกไปวนมาเหมือนเดิมเคยบอกว่าช่องของอายมีหลายอย่างให้ดูนะคะมีหลายคลิปนะคะบ่มักการเว้าสู่กันฟังก็ไปเบิ่งคลิปอื่นได้แต่ว่าอายเห็นคนที่มาเม่นนี่คนที่บอกว่าพูดแต่เรื่องเดิมๆนี่เพื่อนอาจจะเป็นคนแรกเลยที่เข้ามาเม่นนะคะในคลิปแบบนี้นะคะสรุปแล้วเพิ่นอยากรู้หรือเพิ่นบ่อยากรู้หั้นนะ คนที่เขาเจ้าบ่อยากรู้นะเขายังบ่ได้เม่นเร็วส่ำลาวอย่างประมาณนี้นะทุกคนไอ้ก็แค่คนที่เขาทำคลิป นะทำวิดีโอ ยูทูบเบอร์นี่เขารู้อยู่แล้วว่าคลิปแบบไหน คนดูคลิปแบบไหนคนให้ความสนใจนะคะทุกคนคลิปแบบไหน จะไปรอด คือเฮาเฮ็ดคลิปนี้เฮารู้อยู่แล้วนะคะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ ส่วนอายก็บ่รู้ว่าอายสิเว้าแนวใดแบบนี้นะ เม้นก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคนต่อคลิปนั้นอะค่อนข้างที่จะยาวเลยแหละนะคะ แล้วก็เม้นต์นั้นอะอายบ่ได้ลบนะคะทุกคน อาจจะเป็นพี่แกลบเอาหรือเปล่า ลบออกหรือเปล่านะคะ อายบ่ได้ลบนะ ที่พี่เน้น เพิ่นชื่อว่านานาเนาะ ขออนุญาตเอ่ยเด้อ อายไม่ได้ลบค่ะ อายไม่ได้ลบเลยนะ พี่นานาน่ะ เพิ่นเว้าหลายอย่างอยู่จ้ะ อายก็จำบ่ได้ แต่ว่ามีคนต่อคอมเมนต์นั้นเยอะมาก เกือบ 20-30 นะคะ โดยส่วนมากเพิ่นก็จะเข้ามาให้กำลังใจอาย เพราะว่าเพิ่นก็คอมเมนต์ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะคะ ส่วนพี่กุ้งนี่ก็เป็นคนที่ติดตามอายตั้งแต่แรกๆ เข้ามาดูย้อนหลัง เพิ่นก็น่ารักนะคะ พี่กุ้งก็นะคะ แล้วก็พี่วัน แล้วก็หลายๆ คนนะคะ พี่นานาเนาะ เพิ่นลบออกไปแล้วเพิ่นก็เอาใหม่ น้องอายสวยและรวยมากค่ะ พ่อใหญ่รักน้องอายมากนะคะ อิจฉาจังค่ะ แล้วก็เฮ็ดของอีโมจิหัว แต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เม้นมากกว่านี้ อายเห็นทุกเม้นต์นะคะทุกคน อายเห็นทุกเม้นต์ แต่บางเม้นต์นี่คือเหมือนแบบว่า ถ้าน้องโบมาอยู่นำแบบนี้ อายก็จะให้น้องโบตอบช่วยบ้าง ที่แบบว่าขอบคุณค่ะ อีหยังแบบนี้ ก็คือน้องโบเพิ่นมาเล่นนำอาย อายก็จะให้น้องโบเพิ่นตอบซ่อยอายนะคะ บางครั้งอายก็แค่อยากให้เข้าใจบ้างนะคะทุกคน มันไม่ใช่เป็นการพูดวกไปวนมาหรอก แต่ว่าคือบางคนเพิ่นถามไป แต่เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปอันเก่า เพิ่นก็ถาม เหมือนบางคนเขาไม่รู้ อ้าว พ่อใหญ่ไปไส เพิ่นมาถาม เพิ่นผิดไหม ไม่ผิดนะคะ แล้วอายทำยังไงถึงอยากให้คนรู้ คนใหม่รู้ว่าพ่อใหญ่ไปไหน อายก็ต้องเฮ็ดคลิปออกมาพูด แล้วคนเก่าก็บอกว่าอายพูดเรื่องเก่าๆ ในเมื่อพี่น้องก็เห็นหัวข้อแล้วนะ ก็ผ่านได้นะคะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ บางคนบอกว่าทำไมน้องอายตอนนี้ตอบไม่น่ารักเลย อายเจอคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะคะทุกคน แรงมาก แต่ก่อนเฮาอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ เฮาอยู่กันแบบพี่น้องแต่ก่อนนะคะทุกคนจ๋า พี่น้องแบบไหน แต่ก่อนคนติดตามอายก็หลักหมื่นเนาะ ก็อยู่กันแบบพี่น้องเลยแหละ คอมเมนต์แย่ๆ ไม่ค่อยจะมี ส่วนมากจะแบบว่า เออ น้องอายกินข้าวอร่อย ไปนั่นไปนี่ ดูแลกัน จังนั้นจังนี้ ไม่มีเลย แต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่อายก็อาจจะโตขึ้นด้วย มันก็เลยเป็นว่ามีคนที่ไม่ได้ติดตามเรา แต่แค่อยากมารู้ชีวิตของเรา แล้วก็เม้นโดยไม่คิดว่าคนคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรนะคะ อายตั้งคำถามกลับเสมอ ถ้าอายเว้าคำนี้กับคุณ คุณชอบไหมนะคะ ต้องคิดคนเฮาน่ะ มีใจคือกัน ความรู้สึกคือกัน ไห้ได้ เสียใจได้ ร้องไห้ได้ ทุกคนเหมือนกัน คนเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกัน แต่รู้สึกเหมือนกันนะคะ เฮาก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะคะ อายเป็นอายนี่ ถึงอายไม่เคย แต่ก่อนอายบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะ แต่อายไม่เคยเม้นไม่ดีกับใครเลย อายไม่ชอบอายบล็อก อายไม่ชอบอายไม่เข้าไปดู แค่นั้นจบ แต่คนไหนอายชอบอายจะค้นหาตลอดนะคะ ถึงอายจะไม่เคยเม้นให้กำลังใจ แต่อายชอบดูนะคะทุกคน หวังว่าจะเข้าใจอายนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าสมมุติเข้ามาก็มีแต่คลิปกิน ก็บอกให้อายอีกนะคะ เพราะว่าอีหยัง คลิปกินเป็นคลิปที่ทำง่ายที่สุด เคยบอก ช่วงนี้จะไปไหนได้ เฮ้อ แถวบ้านอายมันบ่ได้อุดมสมบูรณ์ถึงกับว่าเห็ดออกตลอด หาหน่อไม้ได้ตลอดนะคะ บางครั้งช่วงเวลาที่เห็ดออก อายก็บ่มีหมู่ไป อายก็บ่กล้าไปนะคะ มันเป็นการที่อายน่ะทำคลิปคนเดียวนะคะทุกคน ตัดต่อคนเดียว เฮ็ดทุกอย่างคนเดียวหมด เป็นคนที่แสดง คนตัด คนหยังทุกอย่าง คนเดียวหมดนะคะ เฮาสิเฮ็ดให้ตามใจไผได้ เฮาสิเฮ็ดตามใจผู้อื่นนี่ ค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะทุกคนจ้ะ นั่นแหละค่ะ บางครั้งอายก็อยากให้เข้าใจ คือ บางคนนี่เขาเจ้าสิมีคนตัด คนต่อ คนถ่าย แต่อายนี่คืออายเฮ็ดคนเดียวเกือบจะทุกอย่างเลยนะทุกคนจ้ะ อาจสิบ่ถูกใจไผเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย